สวัสดีครับพี่น้องใจผูกพันที่รักทุกท่านครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรายการนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์กู้ศักดิ์สารกิติพันธ์นะฮะที่จะอธิษฐาน เปิดการนมัสการครับขอเรียนเชิญครับ
เราขอที่ประชุมอธิษฐานด้วยกันนะครับ เพื่อขอพระเจ้าทรงนำนะครับ สรรเสริญโมทนาสาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งพระเจ้าผู้ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตข้าพระองค์พระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ เป็นผู้ชี้แนะชี้นำในชีวิตข้าพระองค์ชีวิตข้าพระองค์จึงพึ่งพาพระองค์อยู่ตลอดเวลาวันนี้เป็นวันของพระองค์ที่พระองค์จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ข้าพระองค์เข้ามาร่วมกันเพื่อจะนมัสการพระองค์ข้าแต่พระบิดาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เวลาต่อไปนี้ที่ข้าพระองค์ได้มาอยู่ในห้องประชุมนี้มีความหมายและมีความสำคัญกับชีวิตข้าพระองค์ทุกคนให้ระลึกถึงว่า ทุกครั้งที่เข้ามาอยู่ในพระวิหารแห่งนี้ในห้องประชุมแห่งนี้ให้สำนึกว่าข้าพระองค์เข้ามาเพื่อจะ มาให้ไม่ใช่มาเพื่อจะมารับพระพรจากพระองค์แต่ผู้เดียวขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีจิตสำนึกที่จะมาปฏิบัติรับใช้พระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอำนวยอวยพรทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับใช้พระองค์ตลอดวันเวลาในห้องประชุมแห่งนี้และให้ทุกย่างก้าวของทุกคนที่เข้ามาอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้จะได้รับพระพรจากพระองค์ เขาเมื่อจะเขาจะเป็นพระพรกับคนที่อยู่เคียงข้างเขาด้วยและเขาจะได้เป็นประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ขอให้การพูดการฟังจากผู้รับใช้ของพระองค์และข้าพระองค์นั้นได้มีความเข้าใจซาบซึ้งถึงน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พี่น้องครับโอกาสต่อไปขอให้เรา อ่าน พระธรรมอ่านสลับด้วยกันนะครับใน พระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ เก้าถึงสิบ นะครับขอท่านสุภาพบุรุษที่จะเริ่มต้นอ่านก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยท่านสุภาพสตรีครับ เจ้าผู้ที่เรานำมาจากปลายแผ่นดินโลกและเรียกมาจากที่ไกลสุดของโลกแล้วพูดกับเจ้าว่าเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา เราได้เลือกเจ้าและไม่ปฏิเสธเจ้า
อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า
เราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา
ทุกๆแห่งที่ฝ่าเท้าของเจ้าทั้งหลายจะเหยียบลง เราได้ยกให้พวกเจ้าดังที่เราได้สัญญาไว้กับโมเสส
ตั้งแต่
ถิ่นทุรกันดารและภูเขาเลบานอนนี้จนถึงแม่น้ำใหญ่
คือแม่น้ำยูเฟรติสแผ่นดินทั้งหมดของคนฮิตไทต์
ถึงทะเลใหญ่ทางทิศตะวันตกจะเป็นอาณาเขตของเจ้า
ไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้าเราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้นเราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า
เพราะเจ้าจะทำให้ชนชาตินี้ได้รับแผ่นดินนั้นเป็นมรดกซึ่งเราปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขาว่าจะยกให้เขา
เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิดระวังที่จะทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้นอย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้ายเพราะเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไป
อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้
ห่างจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้นแล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ
เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป พี่น้องครับหลายครั้งเราก็ ลืมหรือว่าอาจจะสับสนนะครับในการใช้ชีวิตนะฮะ บางครั้งเราลืมไปว่าเราเป็นผู้ที่พระเจ้าได้เลือก แต่เราชอบทำตัวว่าเรานี่จะเป็นผู้เลือกซะเองในหลายๆครั้ง บางครั้งเรา ลืมไปว่า เราเป็นผู้ที่จะ ปรนนิบัติผู้อื่นแต่เราก็จะเลือกที่จะเป็นผู้ถูกปรนนิบัติ เราเลือกที่จะเป็นผู้รับมากกว่าจะเป็นผู้ให้ เราเลือกที่จะได้รับพรเมื่อมาโบสถ์นะฮะ แต่บางครั้งเราลืมที่จะให้พรนั้นไปถึงผู้อื่น เราเลือกที่จะเรารับเกียรติ แต่เราก็ลืมที่จะ ได้ให้เกียรตินะฮะ เรา ลืมว่าพระเจ้า สถิตอยู่กับเรา บางครั้งเราก็เลือกว่า เราจะอยู่กับพระเจ้าหรือเปล่า พี่น้องครับในพระธรรมอพยพบทที่สามสิบสองข้อยี่สิบหกก็มีเหตุการณ์ที่ต้องเลือกนะฮะ โมเสสได้ยืนอยู่ที่ประตูค่ายและร้องว่า ผู้ใดอยู่ฝ่ายพระยาเวห์ให้ผู้นั้นมาหาเราเถิดฝ่ายลูกหลานของเลวีก็ได้มาหาโมเสสพร้อมกัน ในพระธรรมโรมก็ได้กล่าวไว้เช่นกันว่า พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้วใคร จะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้แล้ว ในข้อสามสิบสองได้กล่าวว่าพระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เองแต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคนถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรหรือ ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ ถ้าอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าอย่างไร พี่น้องครับ พระเจ้าอยู่กับเราอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเราจะอยู่กับพระเจ้าหรือเปล่าให้เรามาถวายเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่สองร้อยหกสิบแปดร่วมกันขอที่ประชุมได้ยืนขึ้นครับ เพลงนี้ชื่อว่าใครสมัครอยู่ฝ่ายพระเจ้าครับ ใครอาสาพระผู้ไทยคอยรับใช้คำชาว ใครจะช่วยนำวิญญาณใครอยู่ฝ่ายพระเจ้า ใครยอมทิ้งสิ่งโลกีใครไม่หนีศัตรู ใครสมัครอยู่ฝ่ายพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ ทรงเรียกเราด้วยเมตตาโดยความการุณา เราสมัครฝ่ายพระองค์ยอมรับใช้พระเจ้า ไม่ต้องการเกียรติอย่างใด ไม่ต้องการสักดา แต่พอรักพระ เยซูเราพลีตัวบูชา ใครอยู่ฝ่ายพระเจ้าไทยซึ่งได้ตายแทนข้า ใครอยู่ฝ่ายพระเจ้าผู้นั้นหลอดตารอดไป ความรักพระองค์ผูกไว้ โดยความการุณา เราสมัครฝ่าย องค์ยอมรับใช้พระเจ้า ทรงสื่อไว้ด้วยโลหิตสำริดกว่าเงินทอง ทรงพลีโลหิต ปองเพื่อเขาครองใจข้า ทรงสร้างตัวเราทุกคน ให้มีสิทธิเสรี รับความรอดจากพระเยซูด้วยใจ ยินดี โดยพระคุณเรารอดบาปโดยความการุณา เราสมัคร พระองค์ยอมรับใช้พระเจ้า ความโหดร้ายอัตานทานมารร้ายอาจขัดขวาง แต่พระเจ้า คุ้มครองคอยปองคองไม่ห่าง พระเยซูอยู่เคียงข้างทรงช่วยด้วยไม่วาง เพราะพระองค์ทรงเป็นความจริงและไม่แปรปรวน โดยความเชื่อมั่นคงอยู่โดยความการุณา เราสมัคร พระองค์ ยอมรับใช้พระเจ้า ขอที่ประชุมนั่งลงครับ พี่น้องครับในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดได้กล่าวว่า เขาจึงส่งคัมภีร์อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะให้แก่พระองค์เมื่อพระองค์ทรงคลี่หนังสือนั้นออกก็ทรงพบข้อความที่เขียนไว้ว่า พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกเชลยประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ ในโอกาสต่อไปนะครับเราจะถวายเพลงชีวิตคริสเตียนอีกเพลงหนึ่งนะครับเพลงที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดเรามีเรื่องราวจะกล่าวแก่ประชาชาติครับ เรามีเรื่องเราจะกล่าวแก่ประชาชาติให้กลับใจเกิดไม่เชื่อพระเจ้า เป็นเรื่องความจริงรอดจากความบาปเป็นเรื่องความสุขความสว่างเป็นเรื่องความสุขความสว่าง ใจมืดมัวจะกลายเป็นใจสว่างแจ้งและความชั่วจะได้รับอภัยเพราะ พระคริสต์เสด็จมาในโลกแผ่นดินสิ้นความทุกข์เศร้าโศก เรามีเพลงจะบรรเลงแก่ประชาชาติให้เขายอมถวายใจและกาย เราร้องเพลงเพราะมีชัยซาตานและทำลายอาวุธของมารและทำลายอาวุธของมาร ใจมืดมัวจะกลายเป็นใจสว่างแจ้งและความชั่วจะได้รับอภัยเพราะพระคริสต์เสด็จมาในโลกแผ่นดินสิ้นความทุกข์เศร้าโศก เราสำแดงพระผู้ ช่วยแก่ประชาชาติผู้ทรงช่วยให้เราพ้นจากสา ทรงช่วยให้เรารอดจากความบาปทรงมีฤทธิ์เดชเหนือความตายทรงมีฤทธิ์เดชเหนือจากตายใจมืดมัวจะกลายเป็นใจสว่างแจ้งและความชั่วจะได้รับอภัย เสด็จมาในโลกแผ่นดินสิ้นความทุกข์เศร้าโศก พี่น้องครับมีบทเพลงและ มีเรื่องราวที่ผู้รับใช้ท่านหนึ่งเคยพูดหลายท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องนกอินทรีว่ามันมีสัญชาตญาณที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่พายุจะมา เมื่อมันรู้ว่าพายุจะมามันก็จะรีบบินไปยังที่สูง ให้บินบินไปให้อยู่เหนือลมพายุ นกอินทรีมันไม่หนีพายุแต่มันใช้พายุเพื่อให้มัน บินได้สูงขึ้นโดยใช้แรงของลมพายุนั้นพยุงตัวขึ้นไป เช่นกันครับพี่น้องในชีวิตเราหลายครั้งเราเจอมรสุมชีวิต เราเจอความเจ็บป่วยเราเจอความสูญเสียจากพี่น้องของเราที่ ได้ล่วงหลับไป เราเจอโศกนาฏกรรมในชีวิต เราเจอความล้มเหลวความผิดหวังต่างๆนานาประการ แต่ว่าถ้าเรา ประสบกับมันด้วยความคิดและความเชื่อที่มาจากพระเจ้าของเรานะฮะ ที่จะให้ปัญหานั้น เป็นพายุที่จะหนุนปีกแห่งความเชื่อของเราให้บินสูงยิ่งขึ้น ยอมที่จะให้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ยกเราเหนือสิ่งเหล่านั้นเราก็จะผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้นะครับ ดูเหมือนพูดง่ายแต่ก็ทำได้ไม่ง่ายนะฮะแต่เราทุกคนก็ต้องมีโอกาสที่จะเผชิญกับสิ่งนั้นนะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบเอ็ดได้กล่าวว่า ผู้ที่หวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่พวกเขาจะบินด้วยปีกเหมือนด้วยด้วยปีกเหมือนนกอินทรีนะครับ ลำดับต่อไปนะฮะขอเชิญที่ประชุมได้ ลุกขึ้นยืนอีกครั้งนะฮะ ถวายเพลงสองเจ็ดสี่ครับผู้ที่คอยเฝ้าพระเยโฮวาห์ครับ ผู้เกี่ยวที่เกี่ยวเข้าอยู่ในนานั้นมีน้อยและอ่อนเพลียด้วยเชิญมาเข้าเฝ้าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ประทานแรงช่วยผู้ที่คอยเฝ้าพระเยโฮวาห์จะรับแรงเพิ่มเติมเขาจะกางปีกบินขึ้น เขาจะกางปีกออกเหมือนนกอิ นทรีจะวิ่งไป ไม่รู้จักเหนื่อยและเขาจะเดินไม่อ่อนเปลี้ย เขาวิ่งไป ไม่รู้จักเหนื่อยและเขาจะเดินไม่อ่อนเปลี้ย เขาวิ่งไปไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจะเดินไม่อ่อนเปลี้ย อ่อนเพลียเศร้าโศกกับทางความท้อใจย่อมมีแก่เราบ่อยๆถ้าเชื่อในพระผู้ช่วยที่เป็นอยู่เราก็จะไม่ท้อถอย ผู้ที่คอยเฝ้าพระเยโฮวาห์จะรับแรงเพิ่มเติมเขาจะกางปีกบินขึ้น เขาจะกางปีกออกเหมือนนกอินทรีจะวิ่งไป และเขาจะเดินไม่อ่อนเปลี้ย เขาวิ่งไป ไม่รู้จักเหนื่อยและเขาจะเดินไม่อ่อนเปลี้ย เขาวิ่งไปไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจะเดินไม่อ่อนเปลี้ย เรายินดีเพราะพระเยซูอยู่ด้วยจนกว่าโลกถูกทำลาย จงแงนดูพระเยซูแล้วเดินไปพระองค์ให้เรามีชัย ผู้ที่คอยเฝ้าพระเยโฮวาห์จะรับแรงเพิ่มเติม เขาจะกางปีกบินขึ้น เขาจะกางปีกออกเหมือนนกอินทรี ไม่รู้จักเหนื่อยและเขาจะเดินไม่อ่อนเพลีย เขาวิ่งไป ไม่รู้จักเหนื่อยและเขาจะเดินไม่อ่อนเพลีย เขาวิ่งไปไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจะเดินไม่อ่อนเพลีย เชิญที่ประชุมนั่งลงครับ พี่น้องครับในสังคมจริงในชีวิตประจำวันเราคงไม่มีใคร ที่จะเป็นเหมือนยุคสมัยของแดเนียลนะฮะคงไม่มีใครที่จะกล้าขู่เราว่าจะโยนเราไปในเตาไฟที่ลุกโชน คงไม่มีใครกล้าขู่เราว่าจะโยนเราลงถ้ำสิงโตนะฮะ สาเหตุที่พูดแบบนี้ถ้าเราเชื่อและศรัทธาในพระคริสต์เราไม่เราในประเทศไทยแทบไม่โดนขู่เข็นไม่โดน ทำร้ายอะไรเลยนะครับ แบบอย่างของคนหนุ่มอย่างดาเนียล ชักลัดเมชากแล้วก็อาเบดเนโกผู้ที่ถูกจักรวรรดิบาบิโลนที่เกรียงไกรจับไปเป็นเชลย คนหนุ่มเหล่านี้น่าชื่นชมมากนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อม อยู่ในวัฒนธรรมที่ ผิดแผกไปจากเดิมที่เขาอยู่มาเป็นสังคมที่มีค่านิยมที่ต่างไป พวกเขาต้องเผชิญกับการล่อลวงมากมายให้ละทิ้งความเชื่อ และประเพณีที่ชอบธรรมของตัว แต่ เมื่อหลายพันปีก่อนนะครับพวกเขาก็ยังแน่วแน่ต่อพันธสัญญาของตัวเอง เขา เหมือนกับโยเซฟในอียิปต์ เขาเหมือนกับ เอสเธอร์ในเปอร์เซีย แดเนียลกับเพื่อนๆในบาบิโลนยังรักษาและก็ศรัทธาในความเชื่อของพระเจ้า พระเจ้าผู้ที่ทำปาฏิหาริย์ พระเจ้าที่ยังสถิตอยู่กับเราจนถึงวันนี้ พี่น้องครับพี่น้องมีความเชื่อไหมครับเชื่อว่าทุกคนคงจะมีความเชื่อแน่นอนครับขอพี่น้องได้ สำแดงความเชื่อด้วยกันยืนขึ้นอีกครั้งครับ ถวายเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับความเชื่อคือความมีชัยครับ ตั้งค่ายรอบเนินแห่งความสว่างทหารคริสเตียนเข้าแถว รีบทำสงครามยามก่อนค่ำคืนเมื่อฟ้ายังมีแสงแพรว สู้ศึกเบื้องล่างท่ามกลางหุบเขาเราชูกันอย่างเต็มที่ ความเชื่อนั้นเป็นรากฐานแห่งชัยคือชัยชนะโลกี ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา องค์ของพระเยซูคือความรักพระแสงคือพระคัมภีร์ เราเดินตามทางที่ชนเบื้องบนโห่ร้องด้วยใจ ยินดี ความเชื่อเปรียบดังพายุแรงกล้าทางทางเราเต็มที่ ความเชื่อจึงได้ชนะความตายเป็นโลกกำบังชีวี ความเชื่อคือ ความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา เรามีศัตรูรออยู่รอบข้างประดังเข้ามาเป็นแถว สนุกสนานสำราญโรคนี้อย่าได้ใหญ่ดีรวมแนว ความรอดเป็นหมวกสวมไว้ให้ดีเรามีความจริงคาดเอว โลกนี้สะท้านหวั่นไหวพอเรามีชัยชนะโลกแล้ว ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา เรามีชัยมารลายเราได้สวมเสื้อสีขาวอย่างดี และทรงปราณีรับเราต่อหน้าบรรดาชาวฟ้าลังสี จิตใจของเราเปี่ยมล้นยินดีด้วยแสงแห่งพระราศี ด้วยฤทธิ์พระคริสต์เราจึงปราบมารซึ่งคอยหลังควานไปลี ความเชื่อคือความมีชัย เชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา โอกาสต่อไปขอที่ประชุมที่จะถวายเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่สองร้อยหกสิบเก้านะครับกล้าอย่างดานิเอลครับ จงยึดมั่นในความสัจจา ตามพระเจ้าบัญชา จงให้เกียรติแก่คนสัตย์ซื่อเชื่อถืออย่างดานิเอล ให้เรากล้าอย่างดานิเอลอย่าเรียนผู้เดียว กล้ายึดมั่นในความสัจจากล้าอย่างดานิเอล ผู้เข้มแข็งหลายท่านเสียคนเพราะอดทนไม่ไหว แต่พระเจ้าทรงช่วยเราได้ให้กล้าอย่างดานิเอล ให้เรากล้าอย่างดานิเอลกล้ายืนเด่นผู้เดียว กล้ายึดมั่นในความสัจจากล้าอย่างดานิเอล แม้มารร้ายสูงใหญ่มากมายทำให้เราอับอาย แท้มารนั้นต้องพ่ายหนีไปเมื่อพบพวกดานิเอล ให้เรากล้าอย่างดานิเอลยืนเด่นผู้เดียว กล้ายึดมั่นในความสัจจากล้าอย่างดานิเอล จงยกธงแห่งข่าวประเสริฐเถิดพระพระเยซู ซาตานรู้มันก็ไม่สู้ เพลงพวกดานิเอล ให้เรากล้าอย่างดานิเอลกล้ายืนเด่นผู้เดียว กล้ายึดมั่นในความสัจจากล้าอย่างดานิเอล